สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก่อนจะไปหน้ามาหลังนะคะ มาต้มหน่อไม้ แกงหน่อไม้กินแซ่บๆ แซ่บๆ หลังจากที่ไปส่งเด็กๆ ไปโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องมะนาวก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกันต่อ จากคลิปก่อนๆ นะคะ พี่น้อง คลิปตั้งแต่กินบักทุเรียนนะคะ ยายเอาหน่อไม้มาให้ เช้านี้ก็เลยคิดอยากนะคะ พี่น้องนะคะ เอามาแกงใส่เข่าไก่นะ พอให้มีรสชาติที่มันกลมกล่อมขึ้นมาเนาะค่ะเนาะนะคะ มันก็จะได้ความมันจากอันเนื้อไก่เข่าไก่ที่เฮาใส่ลงไปนะคะ การแกงก็เป็นการแกงสูตรบ้านๆ ใส่น้ำยานางนะคะ ตำบักพริกใส่ข้าวเบียร์นะคะ พี่น้องนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาแดก ผงชูรส น้ำปลา ใส่หัวหอมแดงจักหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ตะไคร้นะคะ ตะไคร้เฮาก็ยองใส่เลยนะคะ ก็จะเติมเกลือลงไปจักหน่อยนะคะ ให้มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นมาอีก พอเข่าไก่ที่เฮาใส่ลงไปกับแกงหน่อไม้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายเฮาก็ใส่ผักอีตู่ลงไป หอมๆ หอมๆ ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ แกงหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่น้องมะนาวก็ตักไปให้ยายเคิ่งหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นก็ห่อมาสวนยางเลย มาฮอดแล้วนะคะพี่น้อง มาฮอดแล้วแม่น้องมะนาวก็ไขเอากับข้าวกับน้ำนะคะ มากินนะคะ เพราะว่าแม่น้องมะนาวก็บ่ทันได้กินข้าวเช้าคือกัน แกงหน่อไม้แล้วก็ตรงมาสวนเลยค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้มีบักทุเรียนที่ซื้อวางตลาดนัดวันอังคารนะคะพี่น้องนะคะ จากคลิปก่อนที่กินบักทุเรียนไปนะคะ ซื้อมาตอนนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ซื้อมาพร้อมกันนะคะ สองหน่วยนะคะ อีกอันชุดหนึ่งแม่น้องมะนาวจะให้เพิ่นแกะให้ค่ะพี่น้อง เป็นหน่วยใหญ่นะคะ ซื้อแล้วก็มากินกับลูกๆ สามคนเบิดเรียบร้อยแล้ว ส่วนลูกนี้นะคะพี่น้องนะคะ เป็นมื้อถัดมานะคะ มาเก็บยางก็เลยเอามาแบ่งสู่พ่อเพิ่นกินค่ะพี่น้อง หน่วยน้อยๆ แบบนี้ราคา 180 บาทค่ะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะอันให้เพิ่นผ่าให้เลยค่ะพี่น้องนะคะ ผ่ามาตั้งแต่มื้อวันอังคารค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นก็ใส่ตู้เย็นทั้งเปลือกทั้งเนื้อมันเลยค่ะพี่น้องนะคะ พอวันพุธมาเก็บยางนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเจ้าของนี่จัดไปแบบบักคักแล้วกับลูกๆ สามคน ก็เลยนี่แหละค่ะพี่น้อง ของฝากของต้อนนะคะ มาที่สวนยางให้พ่อเพิ่นกินนำนะคะ แม่น้องมะนาวก็กินนำคือเก่าค่ะพี่น้องนะ แนวมันแซ่บกินนำอีกคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ มาญาดพ่อเพิ่นกินอีกมื้อนี้นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง แนวมันจะพีไปหน้านะคะ คันบ่แม่นบักทุเรียนก็จะเป็นหมูสามชั้นนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ แนวแซ่บๆ เนาะ บักทุเรียนลูกนี้มันก็จะสุกกว่าอันบักทุเรียนที่แม่น้องมะนาวพากันกินกับลูกๆ สามคนค่ะ แกะบักทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะเทแกงหน่อไม้ลงไปค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ถ้วยนะคะ มื้อนี้กับข้าวอย่างเดียว บ่ได้เฮ็ดอิหยังมา แล้วก็บ่ได้ซื้ออิหยังมาเพิ่มเลยค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้นี่แม่น้องมะนาวซิมเบิ่งมาจากบ้านแซ่บๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ใส่เข่าไก่นะคะ กัดลงไปแล้วนะคะ มันก็จะกึดๆ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าเห็ดเนาะนะคะ ใส่เห็ดเผาะ ใส่ไข่มดแดงก็แฮงแซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวป่านำกันค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวมากินข้าวอยู่สวนยางนะคะ มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้กับบักทุเรียนค่ะพี่น้องนะคะ กินบักทุเรียนบ่ายข้าวนะคะ แซ่บคือกัน มื้อนี้จะฟ้าวกินข้าวให้มันแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าย้านฝนมันตกนะคะ เวลาเก็บยางแล้ว ถ้าคันแม่นว่ามันเปียกมันก็จะคัน ก่อนจะกินข้าวค่ะพี่น้องนะคะ พ่อเพิ่นก็ดังไฟ นะคะพี่น้อง เพราะว่ายุงมันก็หลายเนาะนะคะ หน้าฝนยุงว่าซั่นค่ะพี่น้อง โอ้ย ยุงนะคะ หน้าฝนยุงหลายหลายนะคะ บ่ว่าแต่อยู่บ้าน บ่ว่าแต่อยู่สวน อยู่บ้านเบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งโทรศัพท์ค่ะพี่น้องนะคะ กางมุ้งไว้ตารางเฮือนค่ะพี่น้องนะคะ มาฮอดสวนยางแฮ่งแต่คักกว่าอยู่บ้านค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามันถืกกับสวนยางคักกว่าอันอยู่บ้านเนาะ ยุงนี่มันมักแท้เด้นะคะพี่น้องนะคะ ฮ่มยาง พอพากันกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง จากนั้นเฮาก็มาแกะเลยนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยฝนจะตกนะคะ เพราะว่ามีลมพัดเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้อง ปีนี้ฝนมาไวค่ะพี่น้อง ตามร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำข้างสวนยางก็จะมีน้ำไหลออกมาจากซอกหินนะคะพี่น้อง หรือว่าจากอันต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่มันอยู่ข้างสวนยางนะคะ มันเป็นหม่องร่องน้ำที่มันเคยไหลมารวมกันทุกปีค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็คือมีน้ำไหลแล้ว นี่ล่ะค่ะพี่น้อง วิถีชาวสวนยางค่ะพี่น้องนะคะ บ่ว่าแต่หน้าฝนหน้าหยังก็ต้องสู้ไปค่ะพี่น้อง